สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มวิวนะคะของ IG ค่ะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google เลยค่ะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ KMM ค่ะ -TH นะคะพอเข้ามาแล้วค่ะเว็บไซต์จะขึ้นอันดับแรกเลยค่ะให้เราคลิกไปตรงที่ kmm-th.com ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะจะเจอกับหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะมาสมัครสมาชิกที่ด้านบนเลยค่ะและกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะอีเมลนะคะรหัสผ่านค่ะยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่เลยค่ะแล้วเราก็มาดูที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะให้เรามาดูตรงที่หมวดหมู่ค่ะ นี่เลยค่ะหมวดหมู่นะคะของเราจะเป็นเลือกเป็น IG นะคะเราก็เป็นปั๊ม วิวค่ะ นี่ค่ะเราก็เลือกหายเลยนะคะ นี่เลยค่ะเพิ่มยอดวิวเรียวนะคะตรงนี้เลยของเรา นี่นะคะตรงหมวดหมู่นะคะจะเป็น ยอดวิวเรียวนะคะ ยอดวิวเรียวนะคะแล้วก็ข้างล่างนะคะตัวบริการนะคะของเราจะเลือกเป็น นี่เลยค่ะตัวบริการนะคะของเราจะเลือกเป็นตัว นี้นะคะเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ เรียวแล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์นะคะอย่างเช่นของเราเลือกนี่นะคะพอเจอหน้านี้นะคะให้เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะแล้วเราก็ทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนนะคะ และนำมาวางที่ช่องลิงก์เลยค่ะ ปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่500นะคะ500เป็นราคาเพียง1บาทนะคะ กดทำการสั่งซื้อได้ค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อเลยนะคะ นี่ค่ะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะเอาไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอด วิวเรียวไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหานะคะให้นำรหัสตัวนี้ค่ะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะแล้วก็มีเป็น บริการให้เราเลือกใช้นะคะลิงก์ค่ะแล้วก็จะมีวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะกำลังรอดำเนินการค่ะต่อมาเราจะพาไปดูที่การเติมเงินเลยค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด6ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะมีเป็นโอนเงินนะคะแนบสลิปทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะคะแล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ Perfect Money นะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะต่อไปค่ะเราจะพาไปดูนะคะเป็นบริการนะคะ บริการนะคะอันนี้ เลือกได้เลยนะคะว่าสนใจตัวไหนนะคะเราก็เลือกไปดูได้เลยนี่เลยนะคะจะมีคำอธิบายมีขั้นต่ำสูงสุดนะคะมีเรทราคามีบอกหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนนะคะ จะเป็นช่องทางการหารายได้นะคะจะให้เราทำการคัดลอกลิงก์ของเรานะคะแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนนะคะหากมีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราค่าแนะนำนะคะอยู่ที่ 5% นะคะนี่เลยค่ะจะมีการสมัครนะคะรายได้รวมนะคะดูที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ เราจะพาไปต่อที่ตัวช่วยเหลือ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยเหลือนะคะ ให้เราเลือกเรื่องได้นะคะ ว่าเราเจอปัญหาอะไรนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ได้เลย แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อนะคะ จะอยู่ที่ประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะนำมาใส่ตรงนี้ แล้วก็คำขอร้องของคุณนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นพิมพ์รายละเอียดนะคะ ที่เราเจอปัญหานะคะ ว่าเจออะไรนะคะ แล้วก็แนบรูปได้นะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ ให้เราเลือกทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ จะอยู่ที่หน้าประวัติการ จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ให้ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ จะเป็นติดต่อผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือนะคะ ให้คลิกด้านบนค่ะ แล้วก็จะเป็นติดต่อผ่าน LINE นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวเรียวของเราก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ